สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวแคปยกสูงนะครับ คันนี้เป็นเคสเร่งด่วนนะครับ มาส่ง ที่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดในส่วนของตัวของแต่งนะครับ ด้านหน้าจะเป็นชุดกันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นอักษร Ford ขอบแดงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวสกู๊ป ทรงเตี้ยนะครับ ตัวดำด้านนะครับสกู๊ป จะเห็นได้ว่า สิ่งที่โดดเด่นขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟมัสแตงนะครับ จะมีในส่วนของลูกแก้ว Green Eye นะครับ ตัวนี้ สีลูกแก้วเนี่ยเราเลือกได้นะครับ สีเขียว สีแดง สีฟ้านะครับ Red Eye Blue Eye Green Eye นะครับ ชุดกันชนก็จะมาพร้อมกับ ซุ้มล้อนะครับ แม็กยางก็เป็นตัวลายนี้นะครับ แม็กออฟ แม็ก ยางออฟโรดนะครับ ด้านข้างจะติดในส่วนของตัวสติกเกอร์เพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็น ราวหลังคานะครับ สีดำเข้ากับตัวรถนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถคือเป็นตัวกาว สาม เอ็ม นะ ส่วนด้านหลังก็ ชุดแต่งพร้อมใช้งานก็จะเป็นตัว โรบาเล็กแขนยาว Outlander นะครับ พร้อมกันชนท้ายแขนโอบนะครับ ก็จะเป็นของ Outlander เหมือนกัน แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ มีการติดสติกเกอร์ด้านท้ายเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีใส่เบ้ารองมือพร้อมดาบท้ายนะครับ ฝากระบะท้าย ไฟนะครับ ไฟท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นไฟท้ายตัว C นะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายนะครับ จะใส่ตัวสปริง torsion bar เข้ามานะครับ เพิ่มเติมในส่วนของ การใช้งานที่ง่ายขึ้น นะครับ ตัวนี้ อันนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับ แล้วก็รีบมาส่งเร่งด่วนนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอแวงน้อย ใครเห็น คันนี้วิ่งอยู่ก็ ลองขอดูได้นะครับ ตอนนี้รถก็ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง จะเหลือน้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจในส่วนของตัวส่วนลดหรือว่าของแต่ง ก็ให้รีบดำเนินการนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า Ford ได้ เปลี่ยนโฉมตัวใหม่จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ จะไม่มีในส่วนของส่วนลดหรือการจะแต่งเพิ่มเติมให้มันจะไม่มีนะครับ ส่วนมากลูกค้าก็จะหันมาซื้อหรือใช้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ครับตัวนี้นะครับ ยังพอมีอยู่นะครับ สีดำ ขาวสีบรอนซ์นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ